คมยานยนต์ไฟฟ้าไทยครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อมานะครับ ดรวุฒินันท์เจียมศักดิ์สิริครับ ท่านผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีไมโครอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติครับ วิทยากรท่านที่สามครับ คุณสุรศักดิ์วณิชเวชพิบูลหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัดครับ สำหรับ moderator ของเราใน session นี้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับดรปราณปริยาศรีวรรณวิทย์คลุนแบครับ เป็นเวทีในการที่จะมาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของไทยจีนที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับณโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
ค่ะก็ขอบคุณพิธีกรมากนะคะ ที่ช่วยแนะนำ moderator แล้วก็ท่านผู้ที่จะมาร่วมเสวนากับเราในวันนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่จัดงานในครั้งนี้มากๆนะคะ ที่กรุณาเชิญดิฉันมาเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ขอขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ กระทรวงอวแล้วก็สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่มาอยู่ท่ามกลางผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมสามอุตสาหกรรมนะคะในวันนี้นะคะหัวข้อการเสวนาในวันนี้ของเรานะคะก็คือ ว่าไทยและจีนเนี่ยเราจะสามารถร่วมขับเคลื่อนเทคโนโลยีเพื่ออนาคตของทั้งสองประเทศได้อย่างไรนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ Professor เจียงเปียวนะคะก็ได้ได้พูดมาถึงความสำคัญของเทคโนโลยีการจัดตั้งศูนย์ Innovation Center แล้วซึ่งจะเกิดโปรเจกต์อีกหลายๆโปรเจกต์ต่อไปนะคะในในส่วนของหัวข้อการเสวนานี้นะคะก็จะขอ deep dive ลงไปในสามอุตสาหกรรมนะคะโดยเรามีผู้แทนจากภาคเอกชน จากหน่วยงานวิจัยของภาครัฐ จากสมาคมแล้วก็ มหาวิทยาลัยนะคะก็จะมาให้ perspective ที่แตกต่างกันไปนะคะ จะก่อนก่อนเริ่มนะคะจะขออนุญาตแนะนำวิทยากรของเราเพิ่มเติมขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจถึง expertise ของแต่ละท่านนะคะขออนุญาต เริ่มต้นจาก ดรยศพงศ์นะคะดรยศพงศ์ละออนวลนะคะ ดรยศพงศ์เป็น ปัจจุบันเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของ อี แวท นะคะที่ดูเรื่อง อี วี ของไทยแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย ดรยศพงศ์เนี่ยก็เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนาความยั่งยืนและหัวหน้าศูนย์วิจัย Mobility and Vehicle Technology Research Center หรือที่เรียกว่า MOVE ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีด้วยนะคะดรยศพงศ์ก็จะมา แชร์ความรู้กับเราในเรื่องของ อี วี ให้มุมมองในเชิงของสมาคมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นมุมมองจากภาคมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็ท่านต่อไปนะคะเป็นดรวุฒินันท์เจียมศักดิ์สิรินะคะ ค่ะดรวุฒนันท์เป็นที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีของสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทย แล้วก็เป็นกรรมการภายใต้คณะกรรมการ Semiconductor and High Value Electronics Board นะคะ มีประสบการณ์มากมายเลยค่ะในวงการ Semiconductor ถึงกว่า ยี่สิบ ปี แล้วก็เคยเป็นอดีตผู้อำนวยการของ ที เมค หรือว่าศูนย์ Microelectronics ของไทยด้วยนะคะดรวุฒินันท์นอกจากประสบการณ์ในการทำวิจัยเนี่ยก็ยังมีประสบการณ์ในการทำงานกับภาคเอกชนด้วย เพราะฉะนั้นมุมมองก็จะสามารถให้ได้ทั้งเชิงวิจัย แล้วก็เชิงของการทำงานกับภาคเอกชนนะคะ วิทยากรท่านที่สามของเรานะคะเป็นมาจากภาคเอกชนนะคะ คุณสุรศักดิ์วณิชเวชพิบูลนะคะคุณสุรศักดิ์เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีนะคะ ดูกลุ่มธุรกิจคลาวด์ซึ่ง เอ ไอ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยของธุรกิจคลาวด์ของของหัวเว่ยด้วยนะคะก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่หัวเว่ยก็คุณสุรศักดิ์ทำงานในภาคเอกชนมาหลากหลายบริษัทมากเลยค่ะ มีประสบการณ์ในเชิงในในในด้านธุรกิจ แล้วก็ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะคะมาอยู่ที่หัวเว่ยได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็ประมาณ หก ปีนี้แล้วนะคะค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกจะขอถามคำถามในลักษณะเดียวกันกับวิทยากรทั้งสามท่านนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในรอบต่อไปเราจะขอเจาะลึกลงไปที่แต่ละหัวข้ออีกทีหนึ่งนะคะหากท่านผู้ที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะเป็นในห้องประชุมนี้หรือว่าทางออนไลน์มีคำถามใดเพิ่มเติมสามารถส่งคำถามมาให้ดิฉันได้นะคะ แล้วก็ในช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยค่ะจะเปิดโอกาสให้สอบถามวิทยากรโดยตรงด้วยนะคะค่ะขออนุญาตถามคำถามแรกก่อนนะคะอยากจะให้ทั้งสามท่านนะคะเล่าถึงบทบาทแล้วก็แนวทางการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศระหว่างไทยและจีนในเรื่องของ อี วี Semiconductor และ เอ ไอ นะคะว่าบทบาทของหน่วยงานของท่านนะคะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีแนวทางที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือในสามอุตสาหกรรมนี้ระหว่างสองประเทศนี้อย่างไรค่ะขอบคุณค่ะเชิญดรยศพงศ์ก่อนเลยค่ะ
ได้ครับก็จริงเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับพวกเราทุกท่านนะครับก็คงเห็นในข่าวมากขึ้นนะครับก็สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ยก็เป็นสมาคมที่ปีนี้ก็เข้าเป็นปีที่สิบนะครับก็ผมก็มีโอกาสในช่วงแรกนะครับเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ทำหน้าที่เป็นนายกสมาคมในช่วงในช่วงแรกเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับก็ก็ต้องเรียนว่าตอนนั้น นโยบายเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าก็เพิ่งจะเริ่มด้วยนะครับแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างจริงๆก็เราก็เพิ่งเห็นนโยบายเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าก็คือในช่วงประมาณห้าปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือเราเริ่มตั้งแต่เราในวันแรกที่ที่มองเรื่องนี้ก็มองว่า เนื่องจากประเทศไทยเราเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นการผลิตยานยนต์ในประเทศแล้วส่งออกด้วยนะครับก็คือมาจากบริษัทส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติก็คือบริษัทโดยเฉพาะกลุ่มทางญี่ปุ่น ดังนั้นก็มีแนวคิดว่าจะต้องพัฒนาว่าเมืองไทยคงต้องขยับออกเป็นเรื่องยานยนต์ไฟฟ้า เกิดนโยบายที่เราเห็นกันทุกวันนี้นะครับท่านบางท่านจะรู้จัก ทีนี้ในในประเด็นที่ที่สมาคมดำเนินการที่ผ่านมาก็มีการทำงานก็คือเรื่องของการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าแล้วเราก็เห็นได้ว่ามีในสมาชิกของสมาคมเองก็มีผู้ประกอบการบริษัทจากประเทศจีนเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เราก็เห็นว่ามีรถยนต์จากประเทศจีนเข้ามา ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ในแนวโน้มของอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือเริ่มมีการเปลี่ยนจากกลุ่มที่เป็นทางฝั่งญี่ปุ่นเองเขาก็มองเรื่อง ไอ ซี หรือไฮบริดนะครับแต่ว่าฝั่งจีนเนี่ยเขาพัฒนาเรื่อง อี วี มาต่อเนื่องนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าจริงๆตอนนี้สมาคมก็ทำงานร่วมกับทางบริษัทคือมีสมาชิกที่เป็นมาจากกลุ่มประเทศจีนเยอะขึ้น พอสมควรนะครับท่านนายกสมาคมปัจจุบันก็ มาจากทางบริษัท เอ็ม จี ก็เป็นบริษัทที่เป็นกลุ่มของประเทศจีนเหมือนกัน ก็ ก็เรียกว่า หมู่ของสมาคมเนี่ยเราทำงานกับกลุ่มของประเทศจีนอยู่พอสมควรและเยอะด้วยครับแล้วต้องแล้วมีโปรเจกต์อย่างล่าสุดเองเนี่ยเราก็มีการทำการอบรมนะครับการ ช่างฝีมือร่วมกับบริษัทของทางฝั่งจีนครับแล้วก็ลงมาจากมีมาจากทาง วิทยาลัยจากประเทศจีนมาช่วยกันอบรมบุคลากรไทย การพัฒนาในเรื่องของช่างฝีมือ ในการเปลี่ยนในการพัฒนาตัวไอ้ตัวการไฟฟ้าด้วย ก็จริงมีเยอะนะแต่เข้าใจว่าเวลาจะอาจจะอาจจะ ไม่เยอะมากก็เอาเป็นว่าก็ก็จะเห็นว่ายานไฟฟ้าเองตอนนี้ก็ กับกลุ่มประเทศจีนเนี่ยก็น่าจะมีความสำคัญมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นด้าน อี วี อยู่เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ สั้นๆก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณมากนะคะค่ะขอเชิญดรวุฒินันท์ค่ะ
สวัสสวัสดีครับ ผมวุฒินันท์นะครับ จากศูนย์เทคโนโลยีไมโครอิเล็กทรอนิกส์หรือ บางท่านอาจจะเคยได้ยินในชื่อของ จี เมค นะครับ จี เมค ก็อยู่ใต้หน่วยงานที่เรียกว่า สวทช ที่อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ แต่ว่าของเราเองเนี่ยจะตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอเมือง ก็ ขออนุญาต เล่าคร่าวๆเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์นะครับเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้าง ซับซ้อน แล้วก็มี supply chain ที่ค่อนข้างยาว ส่วนที่เราดูแลอยู่ที่ ที เมค เนี่ยจะเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการทำชิปนะครับชิปที่เราสนใจหรือว่าที่เราทำได้เนี่ยก็คือชิปทางด้านเซนเซอร์นะครับ แล้วก็ในสวทชเองก็จะมีหน่วยงานต่างๆ ที่ทำเกี่ยวข้องกับการสร้างเซนเซอร์หรือเซมิคอนดักเตอร์ไม่มากก็น้อยในนั้นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานร่วมกับประเทศจีนของเราเนี่ยก็ มีบางหน่วยงานบางแลบวิจัยเนี่ยที่ทำงานตรงกับ แคส หรือมหาลัยต่างๆโดยตรงครับ แล้วก็มีลักษณะงานที่ทำงานทางอ้อม เช่นว่า อย่างทาง ที เมค เนี่ยเรามีการทำงานร่วมกับ NARIT หรือ Thai Space Consortium หรือ ซี เอส ซี ที่ ท่าน ผู้บริหารจาก แคส มาบรรยายนะครับ ก็มีพูดถึง NARIT พูดถึง Thai Space Consortium อันนี้สิ่งที่เราทำก็คือว่าเรา ร่วมมือผ่านทาง Consortium เนี่ยในการสร้าง detector ต่างๆ ที่ใช้เป็น payload ในดาวเทียมนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะงานหนึ่งที่เราทำงานร่วมกับประเทศจีน แล้วก็ในส่วนของ ที เมค เองเนี่ยนอกจากหน่วยงานของรัฐของจีนเนี่ยเราก็มีการทำงานร่วมกับบริษัทเอกชน ที่เขาต้องการเซ็นเซอร์อะไรที่ทางประเทศจีนยังไม่ได้ผลิต หรือว่าในโลกนี้ยังไม่ผลิตก็มีนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยลักษณะงานเซมิคอนดักเตอร์ในจีนเนี่ยจะคล้ายๆกับทางไต้หวันอเมริกาคือเน้นไปทางด้านการทำ จี พี ยู ซี พี ยู แล้วก็ Memory ต่างๆ ซึ่งมันจะมีส่วนบางส่วนที่ไทย ที่เป็น niche market เนี่ยที่เราสามารถไปร่วมและให้ สามารถเป็น leverage ในการทำงานร่วมกับเขาได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะค่ะขอเชิญคุณสุรศักดิ์เลย
คือสำหรับหัวเว่ยครับ <coughs> ก่อนอื่นต้องต้องเริ่มจาก foundation เรากำลังพูดถึง เอ ไอ เอ ไอ สิ่งที่ เป็น foundation ของ เอ ไอ ก็คือระบบ ไอ ซี ที เราจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาหัวเว่ยผลักดันในเรื่องของ ห้าจี ห้าจุดห้าจี การเชื่อมการเชื่อมต่อแบบ fiber optic เพราะนั่นคือ foundation นะครับ ซึ่งเป็น foundation ที่สำคัญ มันเป็นเป็นสะพานที่จะ bridge คือถ้าเกิด ระบบพวกนี้หรือ foundation ไม่ ready เทคโนโลยีก็จะต่อยอดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่หัวเว่ยทำครับก็คือเราสร้างสิ่งเหล่านี้ร่วมกันกับในภาครัฐและก็ภาคเอกชนในประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ครับ เราก็ สร้างสิ่งที่เรียกว่า cloud เรามาสร้าง cloud อยู่ในเมืองไทยนะครับ ปัจจุบันก็มีสาม data center ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้โอเค ไม่ใช่มีแค่ foundation ละแต่มีสามารถมีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้ในประเทศไทยได้นะครับ มันคืออะไรครับ มันคือทำให้ หน่วยงานนะครับ แล้วก็ทั้งองค์กรต่างๆในจีนพอจะมาเมืองไทยก็เห็นเฮ้ยประเทศไทยพร้อม นะครับ การที่ประเทศไทยพร้อมก็จะเป็นเป็นตัวเลือกแรกที่พวกเขาจะเข้ามาในประเทศไทย นั่นคือ bridge แรกที่เราทำนอกจากนี้ครับ นอกจากที่เราสร้างสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยใน cloud ของเราก็จะมีให้ใช้ แน่นอนเนื่องจากหัวเว่ยเป็นบริษัทจีนด้วย เราก็คือเป็นหนึ่งในผู้นำเทคโนโลยีของตัวเราเองเข้ามาในประเทศไทยด้วย นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเราสร้างได้เราไม่ใช่สร้างแค่ระบบเรื่องของซอฟต์แวร์หรืออะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านรู้อยู่แล้วว่าหัวเว่ย strong เรื่องฮาร์ดแวร์ด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราทำสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ เอ็น พี ยู นะครับพูดง่ายๆเราจะเคยได้ยินคำว่า จี พี ยู จี พี ยู มันเล่นกราฟิกด้วยหัวเว่ยคือโฟกัสไปที่ เอ ไอ training โดยเฉพาะการทำงานเรื่อง เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ หัวเว่ยมีชิปตัวนี้ที่ชื่อว่า Ascend Chip วันปัจจุบันเราเรียกว่า Ascend เอ ไอ Cloud ซึ่งตัวนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เราจะเอาเข้ามาในเมืองไทยนะครับภายในปีนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับเราเริ่มเราเริ่มมีการ engage กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับที่เริ่มสร้างโมเดลนะครับของใช้โมเดลที่มีอยู่ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยครับ DeepSeek ผมว่าทุกคนได้ยินชื่อเนี่ยทุกคนโอเค เพราะอะไรครับเพราะมันเป็น privacy แล้วเพราะ เอ ไอ ทุกคนกังวลมาตลอดคือ เอ ไอ กับ privacy มันเป็นสิ่งที่ยัง ยังเป็นที่ว่าเป็นจุดที่ยังมีความ conflict กันอยู่ พอ DeepSeek ออกมาเป็น open source pure ๆแล้วเราสามารถรันบนชิป Ascend ของ Huawei ชิป Ascend ดียังไงครับ ก็คือ performance ถือว่าใกล้เคียงและหรือเทียบเท่ากับในระดับท็อปของโลกที่มีอยู่ สอง ค่าใช้จ่ายนะครับ ถูกกว่านะครับฉะนั้นมันคือเกิดพูดง่ายเราจะสร้างให้เกิดการแข่งขันที่ดีในตลาดไทย นะครับและเนื่องจากว่า partner ของเราที่จีนนะครับก็ใช้ชิป Ascend ของเรา นะครับแล้วพอเราเอาชิปตัวนี้มาเขาก็สามารถที่จะมาจับมือร่วมกันได้ นะครับซึ่งนอกจากในเรื่องของการสร้างโมเดลของตัวเองแล้ว ผมเชื่อว่า เอ ไอ มันคือเรื่องของเทคโนโลยี เราจะรอว่าวันนี้นะถ้าเราอยากจะมี อี วี เราจะสร้าง อี วี เราเองมันไม่ใช่ เราจะต้องมีบางอย่างที่เป็นเทคโนโลยีหรือเป็น provider เป็น solution จากจีนหัวเว่ยก็เป็นคนที่ bridge เหล่านั้นนะครับขึ้นมาวางบนแพลตฟอร์มของ cloud ของหัวเว่ยที่ทำให้ลูกค้าหรือคนองค์หน่วยงานในประเทศไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีพวกนี้แล้วต่อยอดด้วย Data ของตัวเอง นะครับก็คือสามารถที่จะหนึ่งต่อยอดได้สองจับมือร่วมกันและ go to market ด้วยกันได้นะครับเป็น solution ที่ build for Thai นะครับ source มาจากจีนแต่ build for Thai แล้วก็ใช้เป็นในการ penetrate market ด้วยกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่หัวเว่ยทำ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถามดรยศพงศ์นะคะ